สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับเฮาเลาะเล่นกินคือเขาครับผม
มาตรฐานเศร้าละปากโพ
<laughs> ต่อตอดปากผมพี่ <laughs> มื้อนี้ครับเฮามาเก็บงายางพี่น้องนะครับเฮ็ดถ่านบั้งไฟนะครับ แต่ว่ากับฝนตกนะครับ
บ่ใช่ปัญหา
พนักงานเยอะแยะครับ
มาบอบมาบอบ
มาวับครับผม นี่มาเก็บน้ำกันพี่น้องฝุ่นทั้งฝุ่น บ่าวอามนะครับ เสือลายกระลึงเพิ่น
วัดก็สร้างหนี้สร้างสินให้มีให้นอก
สุดนี่บ่ ตัวนี้จะเป็นไม้ยางพารานะครับ พี่น้องอยู่ในสวนนะครับ นี่ครับบ่าวอามก็มามัน เปียกเบิดแล้วพี่น้องฝนตกนะครับ ตัวนี้ให้เบิ่งเป็นบรรยากาศนะครับ ตัวนี้นายสั่งกะทิเฮานะครับเพิ่นจะไปเฮ็ดบั้งไฟหางเอาไปเฮ็ดมือบ่ครับผม เฮ็ดออกพรรษาบ่ นี่ครับพี่น้องเป็นการเตรียมงานนะครับ ออกพรรษากับวันที่23ตุลาคมนะครับ2564นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเดือนกันยายนแล้วเราต้องเร่งแล้วครับฝนตกก็มาเอานะครับ เดี๋ยวจะไปตากไว้ให้มันแห้งแล้วก็เผาเป็นไม้ยางพารานะครับ พี่น้อง ตัวนี้คือมันตกออกมานะครับนี่เนื้อมันก็จะประมาณนี้นะครับ ฟังเสียง นี่ครับ ตัวนี้ถ้าเราตากแห้งแล้วเราก็สามารถเผาได้เลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ มี FC บางท่านถามมานะครับไม้ซ้ำสาไม้อะล่างนะครับเฮ็ดได้บ่แต่ว่ารอเล่นกินก็บ่เคยเฮ็ดนะครับ สุดแต่ไม้ยางนะครับหาง่ายพี่น้องนี่สวนยางนะครับ ทีมงานกำลังรวบรวมนะครับ ตอนนี้ได้อีแตกหนึ่งแล้วนะครับสองสอบประมาณสองสอบนะครับสอบหนึ่งก็สิเฮ็ดได้ประมาณลังหนึ่งแหละพี่น้อง มันบ่หนักนะครับทาน เพราะว่าลังหนึ่งเขาก็ใส่ประมาณ3 โล 6นะครับ มันจะเป็นมือทานสามนะครับพี่น้อง ไม้ที่แนะนำกันนี่นะครับผมที่เฮ็ดจูดเล่นกันนะครับไม้ยางพาราครับผมหาง่ายสุดพี่น้องนี่สวนยางมีทุกจังหวัดนะครับนี่ หาเอาง่ายๆนะครับแถวโซนภาคอีสานเฮานะครับ แต่ว่าภาคกลางนี่บ่น่าจะมีนะครับ ภาคเหนือก็น่าจะมีอยู่สวนยางนะครับ นี่ครับเก็บเอางาตัวมันหักลงมาเลยพี่น้อง โอ้มาเก็บคือว่าไม่แห้งเลยดิ หักงายางก็บ่หักปาน
นี่อะไรพอ
มื้อนี้เฮาก็ได้ไปเอาใหม่นะครับพี่น้องพี่ ท่านได้ลงนะครับพอดีมีงานศพนะครับอยู่บ้านเพิ่นอยู่วัดพอดีนะครับที่แรกว่าจะไว้ศาลานะครับ เปลี่ยนแผนครับเดี๋ยวเฮ็ดบั้งไฟจุดก่อน จุดฉลองเอาฟืนมาเนี่ยนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้เตรียมออกพรรษานะครับพี่น้องนี่สองคันรถนะครับ ตัวนี้เป็นไฮแท็กนะครับ ใส่ไม้ยางพารานะครับแต่ก็จะมีฝนมันเปียกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เอามาเก็บไว้ก่อนจักประมาณอาทิตย์หน้าก็จะเป็นมืออยู่ครับ ถ้ามันแดดเอาตากแดดแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมบั้งไฟหางสร้างไว้ครับผม
โอ้ย
มันบ่ดีว่าคือตา ยึดต้นตาเลย
มาได้
ใช่ไหม
ว่า
ที่ได้ไปอ่ะ โอ้ยตายไปปลูกดินเนี่ยมัน
มันบ่มีดินแล้ว
มันบ่มักหนักอะไรเนี่ยพอดี
ไม่ผมจะดินกับดินเหนียวซะ
เนี่ยเอาเลยนั่น
นี่มันลูกพี่ ตายมันตาย
เอาไปสูบอยู่ไป
บ่สูบยังได้ โอ้ยดินอันนี้มันหลายบ่ขุดเอาน้ำ
นี่ครับพี่น้องตอนนี้จะเทศมือนะครับ เพราะว่าบ่เห็นพลังแรงมือของเพิ่นปานเพิ่นว่าท่านสามเป็นมือดิบตัวนี้ เดี๋ยวพี่เทียบเทศลองเบิ่ง
มันไม่ขี้เกียจต้องซ้ำบ่
โอ้ยมือมั่วพี่น้อง กากย่างกากสากครับผม บ่ผ่านงานแนวนี้เนาะพี่
ถ้วยหนึ่งโลหนึ่งเลย เอาหัวเดียวหัว
เอาครับเดี๋ยวเพิ่นสิลองสองบางพี่น้อง
นี่ครับผมพี่น้อง
ของไฟยังก่อนนี่อย่าฟ้าวถอยออกก่อนใส่ก็บ่มีจูดมือโลด เป็นไงครับความรู้สึก นี่ครับทีมงานเอา3 2 1โอ้ยเหลียวแล้วพี่น้องเอ้ยใส่บ่ได้เอามา
ยังคือหมัดคาน เรียบร้อยนี่แหละ
ซีรีส์อย่างเดียว
เขาอยู่ เขาอยู่เขาอยู่ โอ้หูหน่อยหูหน่อย
โอ้เบาดี บ่ได้ยังนะบาด
ผ่านครับพี่น้องวิทย์ลังค่าพอดีนะครับ หูหน่อยหูหน่อย นี่ครับของเบาน็อตเป็นไงครับบังไฟบังมันใจร้ายไปเลย
20%
ฮะเจ้าประเทศก็
20%
เอาครับ ใกล้สิฮอดฤดูการเปิดออกพรรษานะครับพี่น้อง
เป่าเลยป๊อปป๊อปป๊อป
เป่าทูบแดงๆนี่ครับจุดแบบไฮมือเลยพี่น้องใจบ่ได้เอามานะครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องอันตรายห้ามทำตามได้ลอกเลียนแบบนะครับใส่จำนวนเขียวดีสุดครับผม ปูนเป่าพร้อม <laughs>
มีมือบ่ล่ะซ่า
เอาบังตัวนะพี่น้อง สองเจ็ด
โอ้ยเลี้ยวแล้วสั่น
ปุ่นหอยมันอันนั้นเนี่ยในหูมือมันนะ ผมเจอข้างไหวนอดที่เวียนบาน เป่าเลยที่ เป่าถูก นี่ เอามาเอามา
กล้าจุดได้ เรียน
เฮ็ดแล้วบ่กล้าจูดพี่น้องบ้าน
อ่ะ
ผลเขาฟื้นเข้าไว้ในกูดังก่อน
อัดระบบซ้ำเลยนะเออเต็มระบบเจ้าไฟกูนั่น
<laughs> เดี๋ยวเลย
เต็มระบบ ระบบชาร์จเลย
นี่ครับสีหุ่น ตอกมือออกพรรษานี่รับประกันครับอยู่นี่ กรุ๊ปที่พี่น้อง เดี๋ยวไล่สดให้เบิ่งเลยครับเป่า อันตรายห้ามทำตามด้วยลอกเลียนแบบนะครับต้องฝีมือดีตัวนี้ เป่าจูด
บติดก็ไฟเอาใหม่นะ
เอาให้เธอจูด ชัว โอ้ยหูไงมันก็ฟันได้แล้วเนาะ มาจูดไหม ไปยังกิน เดี๋ยวดิ นี่ครับ ให้เบานอดจูดนะครับ จะคว้าหมองไฟเพื่อน
ก็ไฟคือบ่ติด
วางทั้งหมดดิ บ่ เดี๋ยว
จอบเลิกสัมบังของหันครับ ตัวนี้ครับ
ต่อตื่นบ่
เออจอตื่น ว่ามันจอเลิกสวย
โอ้พี่น้องลุงกินน้ำซ่อนกันครับผม มาทานเนี่ยผม โอ้งามไรครับขวมสลาพอดีเลย โอ้ศิลปะแห่งดอกนี่มุมนี้งามแห่งพี่น้อง
ได้จะได้มา
เอาครับผมได้ใส่ลูกฟุตบอลมาแล้วครับอันเดียวคอรอ เอียงไว้ทั้งป่าเอียงเขาในป่า
โอ้ยเร็วโอ้ย
โอ้โหมาตรฐานของการเดินทาง
โอ้ใจเหงาเลย
เอ้ย นี่ครับพี่น้องจอหอดแต่มือนะครับโอ้ ฝีมือนะเว้ยโอ้เป็นไงครับ
มันบ่แม่นว่าข่อยเว้าได้
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน
แน่นอนของเพิ่นแต่ว่าคือมีจังหวะจะขึ้นเลย
ตัวนี้ของแท้น้องหอย
อะไรนอก
ขาไปเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยพวิทย์วัดครับผม ปลอดภัยดี
นิ่มเลยคือล่างหูดีเถอะเว้ย
<laughs>
เป็นนิ่มแบบวืดว่ะ
เอาครับภารกิจมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ขนฟืนนะครับ เป็นไงครับขนฟืนแล้วพอดียังไฟกับจูดเนาะ
โอ้ยตาเบิ่งบักไฟจนได้คนฟื้นแล้วคนผู้เดียวซ้ำ
<laughs>
เฮ็ดไฟก็ใส่หัวบ่แล้วแล้วพวกเขาเสื้อจูดไฟก็ได้
เด็ดของเฮาบัดนี้
นี่ครับ ฟืนเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับเป็นบรรยากาศของทีมงานเราเล่นกินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะได้เฮ็ดออกพรรษานะครับเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับคือถ่านไม้ ยางพารานะครับ มื้อนี้ก็ได้สร้างกะทิ บ่าวบอบนะครับมามื้อนี้ บ่าวอามบ่าวอามบ่าวอามก็มาครับมื้อนี้บ่าวนอดบ่าวนอดนี่มาขนไม้ลงซอยครับนี่มาเฮ็ดบั้งไฟเบิ่งพร้อมนี่ครับบ่าวเทพ <laughs> เอาสร้างไว้ผู้สร้างสรรค์สีสัน บั้งไฟเป็นไงครับใจยาวดีเนาะ
แม่นครับ มาตรฐาน
พอกันคลิปหน้าครับผม
บายบาย
<laughs> นี่ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเล่นกินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับใกล้ฤดูกาลออกพรรษานะครับพี่น้อง เตรียมตนเตรียมตัวนะครับ จัดรูปจัดล่างเข้าที่เข้าทาง3 2 1ไป สวัสดีครับ